เพื่อสนับสนุนโอกาสการขยายธุรกิจด้านขนส่งสินค้าแก่ผู้ประกอบการ บริษัทไทยซันอินเตอร์แมชชีนจำกัดในกลุ่มเครือวงษ์พิทักษ์ โดยคุณอัคเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์กรรมการผู้จัดการ จัดงานเปิดตัวรถหัวลาก shacman รุ่น เอ็ม สามพัน นำเข้าจากประเทศจีน ที่มาพร้อมจุดเด่นด้านสมรรถนะแรงม้าสูง ตัวรถน้ำหนักเบาเพียง เก้า ตัน มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์แบบใช้ก๊าซ เอ็น จี วี และเครื่องยนต์ดีเซล พร้อมมีพิธีลงนามเซ็นสัญญาแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายเพิ่มอีก สาม ราย ตามเป้าหมายการขยายให้ครบ ยี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศ รองรับการทำตลาดรถหัวลาก shacman เอ็ม สามพัน ให้ได้ สี่ร้อย คันในปีนี้
ครับตัวรถ shacman เอ็ม สามพัน นะครับเป็นรถรุ่นใหม่นะครับที่บริษัทไทยซันอินเตอร์แมชชีนนะครับนำมาให้กับผู้ประกอบการขนส่งนะครับชาวไทยได้ลองนะครับมีราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็น้ำหนักเบานะครับให้สมรรถนะสูงนะครับสามารถเพิ่มผลกำไรและก็ประสิทธิภาพในการขนส่งให้กับผู้ประกอบการชาวไทยได้เป็นอย่างดีครับ